ค้า ไอของ แบบสิ้นงวด
มีปัญหายังไง ไม่ไม่เข้าใจ
มันเดี๋ยวบวกเดี๋ยวหักเดี๋ยวบวกเดี๋ยวหักเดี๋ยวบวกเดี๋ยวหัก จำลำดับไม่ได้
แบบต่อเนื่องเหรอ หรือแบบอะไร
ไม่ออกสิ้นงวดครับ
สิ้นงวดมันมันไม่ได้มาสนใจเลยสิ้นงวดมันรอตรวจนับตอนสิ้นปีแล้วปรับเลย
เอ่อในหนังสือมันเขียนแบบ หมื่น
ไม่น่ามีนะอันไหนอะ
บทที่สามหน้าเท่าไหร่เอ้ยบทที่ห้า หน้าท้ายๆ ตอน รายการการเงิน ตาราง เอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ตัวที่มึนคือตัวนี้ นี่แหละแบบสิ้นงวดเดี๋ยวบวกเดี๋ยวหักเดี๋ยวบวกเดี๋ยวหักเดี๋ยวบวกเดี๋ยวหัก
อ๋อโอเคหมายถึงงบหน้างบ ก็ผมบอกแล้วไงว่าแบบ perpetual เนี่ยมันจะรู้ต้นทุนขายเลยด้วยบัญชีด้วยยอดของมันเลย แต่แบบสิ้นงวดเนี่ยมันจะต้องหาเองต้องคำนวณเอง
คำนวณเอา ผมชอบ
อันนี้คือหน้าที่ของคุณที่คุณจะต้องท่อง ว่าต้นทุนขายเนี่ยมันหามาได้ยังไง แต่ผมว่ามันก็ไม่น่าไม่มีอะไรยากนะท่องอย่างเดียว
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังแล้วกันเอาอีกตัวหนึ่งในการปรับปรุงก่อนปรับปรุงข้อ ข้อหกเนี่ยนะ
อืม
ข้อนี้บันทึกบัญชีสินค้าแบบอะไร ผมตอบได้เลยอ่ะ คุณยังตอบกันไม่ได้เหรอ
อืมก็เลยนะอืม
สินค้าคงเหลือ
ผมถามว่าข้อนี้เขาบันทึกบัญชีสินค้าคงเหลือแบบอะไร
บัญชีสินค้าคงเหลือ ค่าขนส่งเข้าค่าขนส่งออกแบบ สิ้นงวด
อืม จริงๆแล้วคุณตอบได้โดยที่คุณไม่ต้องมาอ่านค่าส่งเข้าค่าส่งออกเลย ถ้ามันมีต้นทุนขายมันเป็น perpetual แล้วจำได้ว่าผมเพิ่งพูดจบไป
ใช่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 
ก็คุณไม่เจอมันมันก็แปลว่าเป็นแบบสิ้นงวดไง แค่นั้นเอง
อืม
คุณไม่เจอมันก็เป็นแบบสิ้นงวด แล้วคุณดูดิมันมันจะมีชื่อตอกย้ำอีกคำว่าซื้อสินค้าก็เป็นแบบสิ้นงวดอยู่แล้ว มีส่วนลดลับก็เป็นแบบสิ้นงวด มีค่าส่งเข้าก็เป็นแบบสิ้นงวด โอ้โหมันมีหลายตัวให้รู้เลยว่ามันคือแบบสิ้นงวด แต่จริงๆแล้วมันไม่มีคำว่าต้นทุนขายรู้อยู่แล้วมันเป็นสิ้นงวด ผมบอกให้คุณดูแค่ตัวเดียวเลยตัวต้นทุนขายอะ ไม่ต้องมาดูตัวอื่น อ่ะ ข้อนี้ ให้งบทดลองมานะ แล้วก็มาให้เราเนี่ยปรับปรุง ข้อหนึ่งเขาบอกว่าค่าเผื่อหนี้สงสัยสูญ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดลูกหนี้ อ่ะ ปรับปรุงยังไง ห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดลูกหนี้ ลูกหนี้มีเท่าไหร่
ลูกหนี้มีอยู่แสนนึง
ลูกหนี้มีแสนหนึ่ง เออ ถูกต้อง
ห้าพัน
ลูกหนี้ คูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ ห้าพัน อ่ะ ห้าพัน ปรับปรุงด้วยยอด ห้าพัน ไหม
อืม ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์ ห้าร้อยครับ
เดิมมี สี่พันห้าร้อย ปีนี้บอกแค่มี ห้าพัน แปลว่าต้องเพิ่มอีกแค่เพียง
ห้าร้อย
ห้าร้อย โอเค ปรับเพิ่มลงบันทึกบัญชีไงฮะ ปรับเพิ่มค่าเผื่อเนี่ย
เดเอ้ยเครดิต ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์
อ่า เครดิตค่าเผื่อ
เดบิต
หนี้สงสัย
หนี้สงสัยจะศูนย์
เดบิตหนี้สงสัยศูนย์ ด้วยยอด ห้าร้อย ห้าร้อย มาจากการนำ ห้าพัน ลบ สี่พันห้าร้อย ได้กับ ห้าร้อย ต่อไป อุปกรณ์และยานพาหนะมีอายุการใช้งาน ห้า ปี คิดค่าเสื่อมราคาตามบัญชีตรง นอกจากนี้ในวันที่ หนึ่ง ตุลาได้ซื้ออุปกรณ์เพิ่ม สี่หมื่น โอ้ มีการ มีทั้งของเก่าและของใหม่ คือโจทย์ข้อนี้เป็นของปี ห้าหก เขากำลังจะบอกว่า อุปกรณ์และยานพาหนะเนี่ยมี ห้า ปี คือได้ตั้งแต่ปีไหนมาแล้วก็ไม่รู้ แต่ในปีนี้มีการซื้อเพิ่มอุปกรณ์ในเดือนตุลาคมอีก สี่หมื่น อ่ะ ข้อนี้คุณวิเคราะห์ว่าไงบ้าง คุณจะคิดค่าเสื่อมราคาละ เรื่องของค่าเสื่อมราคา
ซื้อมาในวันที่หนึ่งตุลา ซื้ออุปกรณ์เพิ่มอีกสี่หมื่นสี่หมื่นนี่อายุการใช้งานห้าปีเหมือนกันใช่ไหม
อืมอืมถ้าไม่บอกว่า ห้า ปี ก็เขาเขียนอยู่นี่อายุ ห้า ปี
โอเค
อ่ะ ตกลงคุณจะคิดค่าเสื่อมราคาตัวไหนบ้าง อะไรยังไง คิดค่าเสื่อมราคากี่รายการ
อุปกรณ์ห้าหมื่น
มีสินทรัพย์กี่ตัว
อุปกรณ์ห้าหมื่น
กรรถยนต์
อุปกรณ์รถยนต์ใช่ไหม แต่อุปกรณ์มีสองรายการนะ
อืม
มีของเก่าของใหม่นะ
อ๋อ
ดังนั้นผมลงบันทึกบัญชีโดยเดบิตด้วยค่าเสื่อมราคา อุปกรณ์ และเครดิตด้วยค่าเสื่อมราคาสะสม อุปกรณ์ นี่คือหนึ่งรายการ และก็อีกตัวหนึ่งก็คือค่าเสื่อมราคายานพาหนะ เออเออเดี๋ยวอาจารย์คุณให้ใช้คำว่าอะไรนะ
เนาะ
เดี๋ยวผมไปใช้ยานพาหนะ
เอ่ออุปกรณ์สำนักงานครับ
ทั้งยานพาหนะทั้งอุปกรณ์ใช้คำว่าอุปกรณ์หมดเลย
น่าจะเป็นอย่างนั้น
อ่า อย่างนั้นแปลว่ามีอุปกรณ์สามตัวเลย ถูกป่ะ อุปกรณ์ตัวแรก และยานพาหนะก็เรียกว่าอุปกรณ์ นี่ซื้อมาก่อนหน้านี้แล้ว และแถมในปีนี้ก็ยังซื้อมาอีก ตัวหนึ่ง
อืม
นะ
เอาแบบอาจารย์ดีกว่า
ถ้าอย่างผมก็คือ
เออทำแบบตัวเต็มเออทำแบบตัวเต็มไปดีกว่า
อุปกรณ์มีสองรายการ
อืม
เออแล้วเวลาเขียนต้องสอบแบบอ่ารู้มัน
อ่ะ ดังนั้นของผมก็จะกลายเป็นเดบิตค่าเสื่อมราคา
ยานพาหนะ
ยานพาหนะ แล้วก็เครดิตค่าเสื่อมราคาสะสม ยานพาหนะ อ่ะ คราวนี้ผมถามคุณว่าเอาง่ายๆก่อน ยานพาหนะก่อน ยานพาหนะคิดค่าเสื่อมราคาเท่าไหร่ คุณรู้ได้ไงว่ามันคิดมาจากไหน ค่าเสื่อมราคายานพาหนะ
สามแสนห้าปี
ก็ไปดูใช่ไหม รถยนต์ใช่ไหม สาม สามแสน อ่ะ สามแสนถูกต้อง หารห้า
หกหกหมื่น
ได้หกหมื่น ใส่ได้เลยไหมหกหมื่น
ก็ต้องดูว่าใช้ไปกี่ปี ใช้ไป
ไม่ใช่กี่ คุณไม่ต้องดูเลยใช้ไปกี่ปีเพราะเขาให้คุณทำปีห้าหก
อ๋อ
ดังนั้นมันก็ต้องเป็นค่าเสื่อมราคาของปีห้าหกเท่านั้นไง
ครับ อืม แต่เขาไม่ได้บอกว่าซื้อมาวันไหน
อ่ะ ก็ไม่รู้ซื้อมาวันไหนแต่ละปีมันก็ต้องปีละหกหมื่นเท่ากันทุกปีปะล่ะ คือเขาเอาแน่นอนเขาไม่ได้ซื้อในปีห้าหกแปลว่าเขาซื้อก่อนปีห้าหก
อ๋ออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ตอนเนี้ยมันคือตัวค่าเสื่อม
ก็ซื้อปีห้าปีห้าสี่ห้าสาม เฉพาะปี
มันไม่ได้เหมือนที่นี่นี่ไงคนละแบบ นี่ก็ แยกออกมา
เข้าใจป่ะเนี่ยไอ้ตัวนี้มันคือต่อปี คุณคิดค่าเสื่อมราคาต่อปีปีละหกหมื่นผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ยานพาหนะมันซื้อมาเมื่อไหร่แต่แน่นอนมันไม่ได้ซื้อปีหก หมายความว่าปีห้าสามที่ซื้อปีห้าสี่ที่ได้มาปีห้าห้าอย่างเงี้ยมันก็ต้องคิดค่าเสื่อมราคาปีละหกหมื่นเท่ากัน อย่างเงี้ย พอมาปีห้าหก คิดค่าเสื่อมราคาก็ต้องหกหมื่นด้วยก็บอกแล้วว่าค่าเสื่อมราคาหกหมื่นต่อปีนะ
ครับ
ยกเว้นปีห้าสามซื้อมาไม่เต็มปีก็คิดค่าเสื่อมราคาแค่เพียงสามหมื่นสมมติว่าซื้อมาครึ่งปี แต่ปีอื่นๆมันเต็มปีหมดนะ
อืม
เออดังนั้นผมก็เลยเดาได้ว่าไม่ต้องเดาอะผมไม่สนใจเลยปีพวกนี้แต่ผมรู้ว่ามันซื้อมาก่อนปีพวกปีห้าหกดังนั้นเมื่อมันซื้อมาก่อนปีหกปีห้าหกต้องคิดค่าเสื่อมราคาเต็มปีแน่นอน ใช่ป่ะใช่อ่ะใส่หกหมื่น ได้ตัวนี้ล่ะ คุณอย่าลืมนะค่าเสื่อมราคาคิดปีต่อปีนะ
เราเปอร์เซ็นต์ก่อน
ไอ้ไอ้อุปกรณ์เนี้ยมันมี
แสน
ห้าแสน
อุปกรณ์เก่ากับอุปกรณ์ใหม่นะ เราต้องแยกอุปกรณ์ออกมาเป็นสองกลุ่มแล้วค่อยรวมกันแล้วค่อยออกยอด เอาอุปกรณ์เก่าก่อน อุปกรณ์เก่าก็ดูในงบทดลองเลย อุปกรณ์เก่ามีอยู่เท่ากับ ห้าแสน งั้นผมถามคุณนิดนึง
หนึ่งแสนแปดพัน
คุณมองวิเคราะห์โจทย์ข้อนี้เป็นไงบ้าง
อืม
เขาบอกมาว่า อุปกรณ์เนี่ยมีเท่ากับห้าแสน
อ่าฮะ
แล้วห้าแสนนี้เนี่ย เขาบอกว่าในวันที่หนึ่งตุลาคมปีนี้ซื้อเพิ่มมาอีกสี่หมื่นคุณมองยังไงบ้าง
ผมก็
คุณมองว่าสี่หมื่นนั้นอยู่ในห้าแสนนี้ไหม
ผมมองว่าบวกเข้าไปเลย
คุณกำลังจะบอกว่าสี่หมื่นนั้นยังไม่ได้โชว์อยู่ในงบทดลอง
ใช่
ใช่ป่ะ
มันน่าจะโชว์แล้ว
เรา ยังไม่โชว์
มันเพราะว่ามันบอกว่าซื้อตุลา
เออนะ มันเป็นน่าจะได้นะอย่างเงี้ย
น่าจะโชว์
ตุลา
เขาก็ไม่ได้บอกว่าเขายังไม่ได้บันทึกบัญชีเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขายังไม่ได้เอามาบันทึกบัญชีถูกป่ะ ถ้าเกิดเขาไม่ได้บอกว่าเขาไม่ได้เอามาบันทึกบัญชีก็แปลว่าเขาบันทึกบัญชีแล้วเมื่อบันทึกบัญชีแล้วก็แปลว่า สี่หมื่นต้องรวมอยู่ในห้าแสนละ
ก็ขายไปแสนเดียวไม่มีแปดพัน
อะไรวะแสนเดียวไม่มีแปดพัน
อ๋อผมเอา
งงเลย
เรียบร้อยแล้ว
อ่าอย่างคุณเกสคุณคุณบอกเออคุณเข้าใจถูกนะ ก็ห้าแสนเนี่ยบอกว่ามีอุปกรณ์อยู่ แล้วอยู่ๆมาบอกว่าหนึ่งตุลาเนี่ยซื้อเพิ่มอีกสี่หมื่นคำถามก็คือไอ้สี่หมื่นที่ซื้อเพิ่มเนี่ยมันอยู่ในห้าแสนแล้วหรือยัง
อยู่แล้ว
คุณบอกว่ามีอยู่แล้ว เพราะว่าอะไร
เพราะว่ามันตั้งแต่หนึ่งตุลาคม
มันบันทึกบัญชีไปแล้ว มันก็เลยมีห้าแสนเออเขาเข้าใจโอเคนะอย่างเงี้ยเขาก็เลยอ่าอย่างนี้คุณจะคิดค่าเสื่อมราคายังไง
ก็ต้องคิดแยกเอาห้าแสนลบสี่หมื่นแล้วก็สี่หมื่นคิดแยกสองอัน
อืม ใช่ เออ คุณมันลึกซึ้งมาก <laughs> อ่ะ เอาของเอาห้าแสนก่อนห้าแสนลบสี่หมื่นมันก็จะเหลือเท่ากับสี่แสนหกใช่ไหมสี่แสนหกนั้นคือสินทรัพย์เก่า อุปกรณ์ตัวเก่า แล้วก็จะมีอันนี้คือกลุ่มหนึ่ง อุปกรณ์ตัวเก่า อีกกลุ่มหนึ่งก็คือสี่หมื่นอันนี้ตัวใหม่ที่ซื้อเข้ามา
สี่หมื่น
เป็นอย่างนี้ อ่ะ แล้วคราวนี้ ไอ้ตัวเก่าคุณจะคิดค่าเสื่อมราคามันยังไง คุณรู้แล้วว่าราคาทุนมันเท่านี้นะ คุณก็จะเอาสี่แสนหกหารห้าถูกป่ะ มันมันได้ของเก่ามา อ่ะสี่แสนหกหารห้าได้หรอ
เก้าหมื่นสองครับ
เก้าหมื่นสองต่อปี ใช้แต่เท่านี้เลยได้ป่ะ ใช้เท่านี้ป่ะ
ใช้เท่านั้นเลย
ได้ได้เลย
อ่ะ แล้วตัวนี้อ่ะ กลายเป็นสี่หมื่นหารห้าเหมือนกัน
ได้แปดพัน
แปด
ได้เท่ากับแปดพันและแปดพันนั้นต้องเฉลี่ยกี่เดือน
คูณสองเอ้ยตุลาตุลา
ได้มาเท่าไหร่
ตุลา
ตุลา
ตุลา นับเต็มเดือนเลย ตุลาพฤศจิกาธันวา
ตุลาพฤศจิ สามเดือน
สามเดือน
คูณสามหารสิบสองอ่าได้ละ
สี่ได้สองพัน
ได้สองพันอ่าสรุปค่าเสื่อมราคาของอุปกรณ์เท่าไหร่ก็เอาสองตัวนี้รวมกันเก้าหมื่นสี่
บวกเข้าไปเก้าหมื่นสี่ถึงแล้วค่าเสื่อมราคายานพาหนะ
เก้าหมื่นสี่ถูกต้องอ่ะมีอะไรฮะ ค่าสาธารณูปโภคค้างจ่ายสามพันสองโอ้มาตรงๆเลยตรงนี้
ค่าสาธารณูปโภคสามพันสองเดบิตเครดิตค่าสาธารณูปโภคค้างจ่ายสามพันสอง